สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับเราสองคนนะคะ จอยชนิชาแล้วก็น้องแบมนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับก็มีหลากหลายประเด็นมาอัปเดตให้ได้ฟังกันนะฮะ Merry Christmas ย้อนหลังด้วย
ต้องค่ะ เช่นกันนะคะน้องแบมแหมเมื่อกี้อยากจะให้เห็นชุดที่แบมใส่มามากก่อนที่จะเปลี่ยนชุดพิธีกร
กางเกงก็ยังคงแดงอยู่
คือเสื้อเขียวกางเกงแดงนะคะในวันย้อนหลังคริสต์มาส
ช่วงปลายปีเนาะก็ต้องคลึกครื้นกันหน่อยนะครับผมมีข่าวมาอัปเดตกันนะฮะเริ่มที่ข่าวแรกครับจากกรมการแพทย์นะครับกำลังจะเปิดให้ประชาชนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเลยรวมถึงกลุ่มเป้าหมายนะครับเริ่มรับภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปหรือที่เรียกว่า
ค่ะ
LAB นั่นเองครับเริ่มต้นวันพรุ่งนี้แล้วล่ะครับ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขครับออกมาอัปเดตสำหรับการบริการฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป LAB ครับหรือว่า Long Acting Antibody เพื่อป้องกันโควิด -19 สำหรับกลุ่มเป้าหมายอย่างกลุ่มเสี่ยงสูงที่ยังไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ครับและกลุ่มที่มีปัญหาการสนองต่อวัคซีนโดยเปิดให้เข้ารับฉีดวัคซีนวันพรุ่งนี้วันที่ 27 ธันวาคมตั้งแต่เวลา 9 โมงเป็นต้นไปครับโดยกลุ่มที่สามารถเข้ารับภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป LAB ได้คือกลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะกลุ่มผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายกลุ่มผู้ป่วยได้รับปลูกถ่ายไขกระดูกครับรวมถึงกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งที่กำลังให้เคมีบำบัดครับกลุ่มผู้ป่วยที่กำลังได้รับยากดภูมิคุ้มกันกลุ่มผู้ป่วยติดเชื้อ HIV ที่มี CD4 น้อยกว่า 100 กลุ่มผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องอื่นๆและกลุ่มที่มีอาการแพ้วัคซีนโควิดครับรวมถึงผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนมาก่อนครับและผู้ที่เคยรับวัคซีนเข็มสุดท้ายมาแล้ว 3 เดือนส่วนกลุ่มอื่นๆมีการพิจารณาตามความเสี่ยงและดุลพินิจของอายุรแพทย์กุมารแพทย์และแพทย์เจ้าของไข้เท่านั้นครับผม
โดยภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปนะคะเป็นแอนติบอดีออกฤทธิ์ยาวที่ประกอบไปด้วยแอนติบอดี2ชนิดค่ะคือทิกซาเกวิแมบและซิกาวิแมบค่ะซึ่งถ้าถามว่าภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปกับวัคซีนเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรก็คือวัคซีนเนี่ยเป็นสารที่ฉีดเข้าไปในร่างกายเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันเองแต่ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปนะคะเป็นภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปที่เสริมภูมิคุ้มกันได้เลยค่ะทำให้เกิดประโยชน์อย่างมากในการลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตในกลุ่มผู้ป่วยดังกล่าวนั่นเองค่ะ ผู้ที่ต้องการเข้าฉีดวัคซีนนะคะก็สามารถสอบถามรายชื่อหน่วยให้บริการแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานในสังกัดกรมการแพทย์นะคะหรือที่ .go.th นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับต่อที่ข่าวที่2นะฮะจากกรมควบคุมโรคครับออกมาเตือนเพราะว่าช่วงปลายปีก็ช่วงเวลาการสังสรรค์
ถูกต้อง
พบปะนะฮะซึ่งเวลาสังสรรค์กันก็รับประทานอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นมื้อพวกหมูกระทะใช่ไหมครับ ก็ออกมาเตือนกันหน่อยนะครับถึงเรื่องของโรคหูดับซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ซึ่งมาจากการที่รับประทานหมูที่อาจจะไม่ได้สุกเต็มที่ครับผม
ค่ะ
ที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคมปีนี้ครับประเทศไทยพบผู้ป่วยเป็นโรคหูดับมากถึง349รายซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว6รายครับโดยสาเหตุหลักเกิดจากการรับประทานอาหารรับประทานหมูดิบนี่แหละครับเช่นลาบหมูดิบลาบเลือดดิบเนื้อหมูสุกสุกดิบๆที่ปรุงไม่สุกอีกทั้งโรคนี้เนี่ยยังสามารถติดต่อผ่านทางบาดแผลรอยถลอกและทางเยื่อบุตาได้ครับโดยเมื่อได้รับเชื้อโรคไข้หูดับเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้ผู้ติดเชื้อมีไข้สูงปวดศีรษะรุนแรงเวียนศีรษะจนทรงตัวไม่ได้อาเจียนถ่ายเหลวคอแข็งนะฮะ
ค่ะ
ผู้ป่วยส่วนใหญ่สูญเสียการได้ยินถึงขั้นหูหนวกถาวรก็เคยมีมาแล้วเหมือนกันบางรายเนี่ยถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือดจนเสียชีวิตได้ครับโดยข้อควรระวังโรคหูดับมีดังนี้นะฮะอยากให้ทุกคนได้ฟังกันดีๆเลยครับข้อที่1ครับควรรับประทานหมูที่ปรุงสุกเท่านั้นย้ำนะครับว่าต้องสุกและสุกแบบทั่วถึงเท่านั้นครับ2อาหารปิ้งย่างควรมีอุปกรณ์คีบหมูดิบแยกต่างหากไม่ควรใช้ตะเกียบคีบหมูดิบนะบางทีเราก็อาจจะเร่งหิวๆใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช้ตะเกียบส่วนตัวเนี่ยอันนี้ไม่แนะนำเลยนะครับและ3ครับไม่ควรรับประทานเนื้อหมูดิบร่วมกับการดื่มสุราครับ4ครับควรเลือกซื้อเนื้อหมูจากแหล่งที่มีมาตรฐานเชื่อถือได้ไม่ควรซื้อจากแหล่งที่ไม่ทราบที่มาของหมูครับ
ค่ะ
และ5ผู้ที่สัมผัสกับหมูที่ติดโรคโดยเฉพาะผู้เลี้ยงหมูผู้ที่ทำในโรงงานโรงฆ่าสัตว์ผู้ที่ชำแหละเนื้อหมูสัตวบาลสัตวแพทย์ครับควรสวมรองเท้าบูทยางสวมถุงมือรวมถึงสวมเสื้อที่รัดกุมระหว่างทำงานครับหากมีบาดแผลต้องปิดแผลให้มิดชิดและล้างมือหลังสัมผัสกับหมูทุกครั้งครับ
แล้วถ้าพูดถึงเทศกาลปีใหม่นะคะนอกจากกินเลี้ยงกินฉลองกันแล้วเนี่ยนะคะอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็คือการได้ไปพักผ่อนเที่ยวต่างจังหวัดกันแต่สำหรับใครที่ไม่อยากไปไหนไกลนะคะแนะนำที่นี่เลยค่ะสวนนงนุชพัทยานะคะซึ่งนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาก็ได้ส่งมอบของขวัญปีใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยค่ะด้วยการต่อโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะซื้อบัตรผ่านประตู1ท่านแถมฟรีอีก1ท่านนอกจากนั้นนะคะยังสามารถซื้อบัตรการชมแสดงสวนนงนุชโชว์ได้นะคะการแสดงน้องช้างในราคาเพียงท่านละ100 บาทโดยโปรโมชั่นนี้ยังสามารถเที่ยวชมสวนสวยนะคะบนเนื้อที่กว่า 1,700 ไร่ซึ่งรวมแล้วมากกว่า 50 สวนค่ะที่สวนลอยฟ้า สวนรถสวนกระถางและก็กล้วยไม้โดยเฉพาะสวนต้นตะบองเพชรสุดแปลกค่ะที่เต็มไปด้วยต้นตะบองเพชรหลากหลายสายพันธุ์และยังได้ชมความยิ่งใหญ่ของหุบเขาไดโนเสาร์ที่มีมากกว่า 1,000 ตัวสวนนงนุชนะคะเปิดให้บริการทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นสำหรับเด็กๆที่มากับครอบครัวสูงไม่เกิน 140 เซนติเมตรเข้าชมฟรีค่ะส่วนผู้สูงอายุนะคะที่อายุ 60 ปีขึ้นไปก็เข้าชมสวนได้ฟรีทุกวันศุกร์ค่ะโดยโปรโมชั่นนี้จะมียาวๆตลอดเดือนมกราคม 66 เลยละค่ะ
เรายังอยู่ที่เรื่องของเทศกาลปีใหม่ครับเชื่อว่าใครหลายๆคนคงเตรียมจัดบ้านต้อนรับปีใหม่นะฮะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะแต่วันนี้จะมาบอกครับว่าถ้าคุณผู้ชมรวมถึงพี่จอยด้วยนะฮะแบมเองด้วยถ้าจัดบ้านแล้วพบว่ามีข้าวของเครื่องใช้ที่สภาพดีแต่ว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วก็สามารถนำมาแบ่งปันส่งต่อให้กับคนอื่นได้ให้เป็นประโยชน์ต่อไปนะครับซึ่งทางเพจเทใจได้รวบรวมองค์กรที่รับของมือสองเหล่านี้ไว้ครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถบริจาคได้ตามช่องทางที่สะดวกครับไม่ว่าจะเป็นการส่งต่อสิ่งของสภาพดีที่นำมาใช้ต่อได้ไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้าหนังสือเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องดนตรีอุปกรณ์กีฬาเพื่อเป็นสินค้าแบ่งปันในร้านปันกันครับนำเงินที่ได้ไปเป็นทุนเพื่อสร้างประโยชน์และก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแก่สังคมครับนอกจากนั้นยังสามารถบริจาคของใช้ทุกอย่างไปที่มูลนิธิกระจกเงาครับโดยสามารถบริจาคด้วยตนเองครับส่งไปรษณีย์หรือว่าถ้าของเยอะเนี่ยก็สามารถเรียกรถมาที่บ้านได้แต่ต้องขอเป็นกรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้นนะครับอีกหนึ่งที่ก็คือคลองเตยดีจังครับที่เปิดรับของมือสองทุกชนิดครับเพื่อส่งต่อให้สมาชิกในชุมชนและเป็นโอกาสให้เยาวชนในชุมชนคลองเตยเนี่ยฝึกแยกและขายสินค้ามือสองเพื่อนำไปสร้างรายได้ครับโดยรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจะนำไปเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆในคลองเตยต่อไปด้วยนะครับส่วนอีกหนึ่งที่ที่เปิดรับบริจาคสิ่งของคือมูลนิธิบ้านนกขมิ้นครับโดยสามารถบริจาคได้ทั้งหนังสือเครื่องเขียนเสื้อผ้ารวมถึงของใช้ทั่วไปสำหรับเด็กๆเลยนะครับใครที่สะดวกที่ไหนก็สามารถบริจาคให้กับที่นั่นได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครที่อยากจะสอบถามอะไรเข้าไปดูได้ที่แฟนเพจเทใจได้เลยครับหรือว่าสอบถามไปที่มูลนิธิที่อยากที่จะบริจาคได้เลยนะฮะช่วงปีใหม่นี้ก็อยากให้เชิญชวนทุกคนมาบริจาคกันจะได้เป็นสังคมแห่งการให้อย่างเต็มรูปแบบครับ
ค่ะ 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 ใช่ ต้องและบ้านเราก็จะสะอาดมากขึ้นด้วย
ใช่แล้วถูกต้อง
<laughs> เอาละค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะพาทุกคนไปที่งานมอบรางวัลมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยประจำปี 2564 ถึง 2565 กันค่ะ ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วสำหรับงานมอบรางวัลมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยประจำปี 2564 ถึง 2565 Toyota Thailand Foundation Award 2021 ถึง 2022 นะคะหรือว่า TTF Award 2021 ถึง 2022 ค่ะโดยคุณประมลสุธีวงศ์ประธานมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยและคุณนินาถชัยธีระพินโยประธานคณะกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดพร้อมด้วยศาสตราจารย์ดร.ทันตแพทย์หญิงสิริวัลสืบนุการรองอธิบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมมอบรางวัลเพื่อประกาศเกียรติคุณของนักวิชาการไทย และสนับสนุนให้นักวิชาการไทยสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ โดยมุ่งหวังที่จะส่งเสริมสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งความรู้ค่ะ ภายในงานนะคะยังมีการมอบรางวัลเกียรติยศและมอบรางวัลในด้านต่างๆทั้งหมด 4 ด้านก็คือด้านสังคมศาสตร์ ด้านมนุษยศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ สุดท้ายด้านสิ่งแวดล้อมและวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีค่ะ โดยปีนี้มีผลงานที่ส่งเข้ารับพิจารณารางวัลจำนวน 136 ผลงานค่ะ ตลอดระยะเวลา 27 ปี มูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยค่ะ ได้มอบรางวัลผลงานวิชาการดีเด่น และเผยแพร่งานเขียนวิชาการออกสู่สาธารณชนไปแล้วกว่า 68 เล่มค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์แก่นิสิตนักศึกษาอาจารย์นักวิชาการตลอดจนบุคคลทั่วไปด้วยล่ะค่ะ
แต่ตอนนี้เรา
ขอแสดงความยินดีกับนักวิชาการทุกท่านนะครับ ที่วันนี้ได้รับการประกาศเกียรติคุณในเรื่องของการสร้างตำราความรู้ให้กับประชาชนของคนไทย ผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญในการที่เราจะต้องมีนักวิชาการที่ค้นคว้าหาความรู้มาเผยแพร่ เพราะว่าคุณภาพของประชากรของเราจะดีขึ้น หรือว่ามีคุณภาพที่มากขึ้น เพราะว่าได้ความรู้เหล่านี้ครับ
แต่ตอนนี้เราไปพักเบรกกันก่อนนะฮะ ช่วงหน้าครับมาติดตามใครที่ให้กำลังใจกับน้องๆ Search Trainee จาก Star Search Idol อยู่นะครับ เมื่อวันก่อนเนี่ยได้เข้าคลาสปรับบุคลิกภาพกันนะฮะจากคุณครู
ค่ะ
Superstar College of Arts นะฮะว่าแต่จะสอนเกี่ยวเรื่องอะไรบ้างนะฮะติดตามกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที
เบแฮร์แชมพู
นมโอ๊ต กู๊ดเมด
ยาเป่าคอซันจินซีกวาซวน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ แก้แผลในปากและลิ้น
เริ่มต้นเบรก 2 กันที่ข่าวบันเทิงกันนะคะ เรามากันที่ข่าวแรกค่ะของน้องเบลล่า
ครับผม
ต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังเพราะว่าเพิ่งจะอายุครบ
ใช่ครับ
33 ปีไปเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็เป็นประจำทุกปีเลยนะคะ เพราะว่าน้องกับคุณแม่เนี่ยจะไปทำบุญร่วมกับแฟนคลับนั่นเองค่ะ เมื่อวันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ คือวันคล้ายวันเกิดของนางเอกสาวสวยของทางช่อง 3 ของเราอย่างน้องเบลล่าค่ะ ใครที่ติดตามเธอก็จะรู้ว่าเธอเนี่ยเป็นคนชอบทำบุญมาก ไม่ว่าจะโอกาสไหนก็มาจะเห็นน้องเนี่ยเดินทางไปทำบุญที่วัดใกล้บ้านอยู่เสมอ และเนื่องในวันเกิดอายุครบ 33 ปี ก็ไม่พลาดที่จะชวนคุณแม่แล้วก็แฟนคลับที่น่ารักเนี่ยไปร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ งานนี้แฟนคลับก็ยังทำเซอร์ไพรส์ค่ะ ด้วยการจัดเต็มค่ะทั้ง backdrop ที่ตกแต่งด้วยลูกโป่งพร้อมกับ food truck อีกหลายคันเลยนะคะ บอกเลยว่าจัดเต็มมากทั้งเค้กดอกไม้ของขวัญและก็อะไรอีกมากมายเลย นอกจากนี้ยังร่วมกันติดแฮชแท็กด้วยนะคะว่า Happy Bella Day 2022 กันผ่านทางโซเชียลเพื่อร่วมกันอวยพรวันเกิดให้กับน้องเบลล่าด้วยค่ะส่วนอีกหนึ่งของขวัญพิเศษสุดๆก็คือของขวัญที่ได้จากคุณแม่เนี่ยแหละค่ะบอกเลยว่าคุณแม่จัดหนักจัดเต็มให้กับลูกสาวด้วยการมอบโฉนดที่ดินให้อีกด้วยล่ะค่ะรายการข่าวสามสีของเราก็ขอร่วมอวยพรย้อนหลังนะคะให้เบลล่ามีความสุขมากๆทั้งในปีนี้แล้วก็ปีถัดๆไปด้วยนะคะส่วนใครที่กำลังรอละครของน้องกับพรหมลิขิตแล้วก็ผลงานการแสดงของเบลล่าอยู่ก็อดใจรออีกนิดหนึ่งไม่นานเกินรออย่างแน่นอนค่ะ
เชื่อว่าเป็นปีที่ปังอย่างต่อเนื่องแน่นอนปีหน้านะฮะสำหรับพี่เบลล่านะครับมาต่อที่ข่าวนี้นะครับกับใครที่ส่งกำลังใจมาอย่างต่อเนื่องให้กับน้องๆ
ใช่ค่ะ
Search Trainee Star Search Idol นะครับหลายๆคนก็คงทราบกันดีครับว่าน้องๆกำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะเดบิวต์เป็น T-Pop Boy Band ของไทยครับผมซึ่งอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนอกจากการร้องการเต้นแล้วนั่นก็คือการที่มีบุคลิกภาพที่ดีนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการที่เราจะชอบศิลปินหรือว่าไอดอลสักคนหนึ่งสิ่งแรกที่เรามองเห็นในตัวเขาก็คือรูปร่างหน้าตารวมถึงบุคลิกภาพครับที่มันสามารถมองเห็นได้ภายในครั้งเดียวครับซึ่ง Search Entertainment ก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของสิ่งนี้ จึงเชิญคุณครูผู้เชี่ยวชาญจากสถาบัน Superstar College of Arts หรือ SCA เข้ามาเปิดคลาสสอนน้องๆ Search Trainee จาก Star Search Idol กันถึง Search Studio รามคำแหง 81 เลยครับซึ่งคุณครูที่มาสอนน้องๆในวันนั้นนะฮะก็คือคุณครูดายากฤษกาโทนวนิกครับซึ่งนอกจากจะเป็นคุณครูสอนบุคลิกภาพแล้ว ยังเป็น MC และนางแบบรวมถึงเคยได้รับตำแหน่งสาวแพรวเมื่อปี 2011 ด้วยครับโดยในช่วงเช้านะฮะคุณครูดายาครับเริ่มจากการพูดคุยกับน้องๆ Search Trainee เพื่อทำความรู้จักแล้วก็ศึกษาสิ่งที่ดีที่ควรรักษาไว้และสิ่งที่ต้องปรับปรุงครับซึ่งน้องๆหลายคนก็มีปัญหาในเรื่องของหลังค่อม เดินไม่ตรงบ้างไหล่ไม่เท่ากันบ้างครับรวมถึงการไม่กล้าพูดต่อหน้าผู้คนนะครับซึ่งทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยก็อาจจะทำให้น้องๆมีบุคลิกภาพที่ไม่ดีเท่าที่ควรครับนอกจากนี้คุณครูดายายังช่วยค้นหาวิธีแก้ไขสิ่งเหล่านั้นครับโดยสิ่งสำคัญคือต้องเริ่มจากตัวเราก่อนครับว่าเราอยากเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นไหมซึ่งพอรู้แล้วว่าแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาอะไรพร้อมที่จะแก้ไขแล้วช่วงบ่ายคุณครูดายาก็เริ่มให้น้องๆเข้าคลาสปรับบุคลิกภาพอย่างจริงจังครับโดยเริ่มต้นด้วยการฝึกเดินให้ดูเท่ดู smart มากขึ้นครับนอกจากนั้นยังฝึกให้รู้จักการพูดอย่างไรให้เป็นที่รักของผู้คนด้วยครับรวมถึงการวางตัวที่ดีและเหมาะสมกับการเป็นศิลปินด้วยเราไปฟังเสียงของคุณครูดายานะครับ
ก็รู้สึกโอ้โหดีใจมากเลยนะคะที่ได้มาพบน้องๆ Star Search Idol นะคะเพราะว่าเด็กๆทุกคนนะคะดูมีความตั้งใจมากแล้วก็ดูมีพลังเนาะที่จะมาเป็นศิลปินในอนาคตค่ะก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะจัดเต็มจัดหนักเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ mindset เนาะในเรื่องของการเป็นศิลปินที่ดีนะคะแล้วก็เรื่องของการเดินการนั่งการโพสต์แล้วก็การพูดนะคะก็เรียกได้ว่าครบครันทุกเรื่องเลยค่ะแอบไปเป็นแฟนคลับนะคะเพราะว่า เราอยากจะรู้ว่าน้องๆมีพัฒนาการแบบไหนบ้าง แต่เท่าที่ศึกษาดูนะคะในหลายๆสัมภาษณ์เนี่ยน้องๆค่อนข้างไปได้ดีเลยค่ะ ก็มีพื้นฐานที่ค่อนข้างดีอยู่แล้ว ขนาดไม่ได้เรียนมาก่อนเนาะวันนี้ก็ได้มาแก้ไขจุดบกพร่องกันเล็กๆน้อยๆถือว่าวันนี้นี่ก็ทำให้น้องๆเนี่ยได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโพสต์ที่เอาไปใช้ได้เลยเนาะเรื่องของการพูดบุคลิกภาพ เพราะว่าตอนที่มีช่วงที่ให้ลองเดินนะคะ ก็จากเดินปกติเป็นแบบนี้ พอให้เดินจริง ทำได้ดี รับรองว่าเดินไปหาแฟนคลับคราวนี้หล่อแน่นอนค่ะ
เอาจริงๆ อยากไป sit in อยากไปนั่งฟังอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย
เหมือนกันนะพวกเรา <laughs>
ใช่ เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่ทุกคนก็มีแล้วบางทีอาจจะลืมตัวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ต้องขอบคุณคุณครูไดยามากๆเลยนะครับที่สอนน้องๆแบบเต็มที่ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามความเคลื่อนไหวของน้องๆ
ค่ะ
Search Trainee ทั้ง 14 คนครับก็สามารถค้นหาคำว่า Star Search Idol ทุกแพลตฟอร์มครับทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok ครับหรือใครที่อยากจะใกล้ชิดกับน้องๆมากขึ้นครับสามารถไปที่ Line Open Chat ได้เลยครับสามารถสแกน QR Code ที่ปักหมุดไว้ให้ที่หน้า Instagram เลยนะฮะ ก็จะบอกไว้ในนั้นครับน้องๆทั้ง 14 คนคือแบบว่าเก่งมากๆอยู่แล้ว แล้วก็พร้อมจะเดบิวต์ติดตามต่อไปเรื่อยๆแล้วกันเป็นกำลังใจให้กับน้องๆครับ
ใช่ค่ะ ค่ะอย่างเราเห็นน้องๆมาตั้งแต่วันแรกนะจนถึงตอนนี้บอกเลยว่าน้องๆพัฒนาไปเยอะมากๆแล้วก็ทุกคนก็เริ่มฉายแสงในตัวเองออกมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ใช่ ครับผม
มากันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะเป็นหนึ่งศิลปินระดับตำนานอย่างพี่เป้ไฮร็อกค่ะเขาได้จัดทำโครงการมอบสุขสร้างยิ้มนะคะด้วยการเลี้ยงอาหารให้กับน้องๆที่โรงเรียนเจริญรัตน์อุปถัมภ์ค่ะ พี่เป้ไฮร็อกนะคะร่วมกับซูซูกิบางบัวทองค่ะจัดกิจกรรมมอบความสุขสร้างยิ้มให้กับน้องๆที่โรงเรียนเจริญรัตน์อุปถัมภ์ตำบลลำโพอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะโดยภายในงานก็มีกิจกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการแจกอาหารข้าวหวานการจัดกิจกรรมร่วมสนุกให้กับเด็กๆได้ร่วมเล่นกันมากมายรวมถึงการเล่นดนตรีร้องเพลงเพราะๆโดนใจเด็กๆนะคะโดยพี่เป้ไฮร็อกค่ะก็ขอขึ้นโชว์ด้วยตัวเองไปเลยเรียกได้ว่าเอาใจเด็กๆแล้วก็บุคลากรที่โรงเรียนอย่างสนุกสนานค่ะนอกจากนี้นะคะทางงานเนี่ยก็ยังจัดเต็มค่ะยกของเล่นอย่างบ้านลมมาให้กับเด็กๆได้เล่นกันแบบครื้นเครงอีกด้วยซึ่งในส่วนของวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ค่ะเพื่อต้องการแบ่งปันความสุขและก็ความรักพร้อมกับมอบความอบอุ่นและก็ความสุขนะคะต้อนรับวันคริสต์มาสให้กับน้องๆเด็กเล็กที่โรงเรียนเจริญรัตน์อุปถัมภ์อีกด้วยเราไปฟังเสียงของพี่เป้ไฮร็อกกันค่ะ
วัตถุประสงค์ตอนที่แฟนผมป่วยแล้วก็ผมคิดว่าเหมือนมันจะเสียลูกไปอะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันรับไม่ได้แล้วก็จะเสียลูกเสียแฟนไป พอลูกกับแฟนปลอดภัยมันมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราน่าจะทำอะไรทำประโยชน์ให้กับสังคมบ้างอะไรเงี้ยทำอะไรให้กับเด็กๆซึ่งแบบเด็กไม่มีโอกาสเด็กด้อยโอกาสก็วันนี้ก็ได้เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็คุยกับเพื่อนซึ่งเป็นเจ้าของเต็นท์รถด้วยมันเป็นจุดเริ่มแรกซึ่งของใกล้บ้านที่สุดบ้านผม ห่างจากนี่ไปประมาณ7 นาทีเองเพราะว่าเอ้ยเอาแบบใกล้บ้านเราก่อนมันจะได้มีความรู้สึกว่าสมบูรณ์ต่อไปเราจะสืบว่าที่ไหนมีแบบนี้อีกเราก็จะไปอีกโอกาสมันมีอยู่แล้วผู้ใหญ่ใจดีสร้างที่ดินให้สร้างโรงเรียนให้ เรียนฟรี ผมว่าผมอยากบอกกับเด็กว่า โอกาสของพวกเราเท่าเทียมกันหมดอยู่ที่เราคนเดียวว่าจะสร้างชีวิตสร้างอนาคตยังไงมันอยู่ที่เราครับผม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะ นอกจากเด็กๆจะได้อิ่มท้องกันแล้วก็ยังได้รับความสนุกสนานในช่วงปลายปีแบบนี้กันอีกด้วย
ดูสนุกมากๆเลยนะฮะจากภาพนะโอ้ดีใจแทนน้องๆเลยจริงๆครับมาตอนที่อีกหนึ่งศิลปินนะครับที่บอกเลยว่าก็เป็นหนึ่งศิลปินในดวงใจนะ
จริงๆค่ะ ค่ะ อืม
แค่ขึ้นมีเสียงมาก็จะรู้แล้วว่าศิลปินคนนี้เลยจริงๆนะฮะนั่นก็คือพี่แพรวคณิตกุลนั่นเองครับหลังจากห่างหายจากการจับไมค์แล้วก็ปล่อยเพลงมานานนะครับก็ได้ปล่อยซิงเกิลใหม่มาแล้วครับเพลงนี้ชื่อว่าระบายครับ หลังจากห่างหายจากการจับไมค์มานานครับครั้งนี้แพรวคณิตกุลก็กลับมาอีกครั้งพร้อมเปิดตัวเป็นศิลปินเบอร์แรกของค่าย Seeker Music ครับกับเพลงที่มีชื่อว่าระบายหลายคนอาจจะฟังแล้วบอกว่าเป็นเพลงเศร้านะครับแต่ว่าถ้าลองไปฟังเพลงนี้ดีๆพร้อมกับดูเนื้อเพลงไปด้วยก็จะรู้เลยครับว่าเพลงนี้คือความหมายดีมากฟังแล้วรู้สึกเหมือนมีเพื่อนที่คอยให้กำลังใจมาอยู่ข้างๆเราครับพร้อมอยากให้เพลงนี้เนี่ยเป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนที่ได้ฟังด้วยครับซึ่งพี่แพรวก็ได้มาฝากเพลงนี้ในรายการข่าวสามสีด้วยนะฮะไปฟังเสียงของพี่แพรวกันครับ
แค่หลับตาหยุดพักดูสักครั้ง บอกเรื่องราวบาดแผลความเจ็บช้ำปลดปล่อยน้ำตาและเรื่องทุกอย่าง ให้เธอระบายใจกับฉัน จะไม่มีคำไหนมากกว่านั้น มีเพียงแค่ความหวังดีจากฉัน อยากเป็นที่พักให้ใจเธอบ้าง ให้เธอได้วางเรื่องทุกอย่าง ปล่อยทิ้งไป ชื่อเพลงว่าระบายค่ะ เป็นเพลงใหม่แล้วก็อยู่ค่ายใหม่ด้วย ก็คือ Seeker Music เพลงที่ความหมายดีๆ ให้คนเข้าไปฟังแล้วแบบว่า ได้อะแบบได้พักอะไรอย่างเงี้ยได้ฮิวใจ ปกติมันจะเป็นเพลงที่คนให้ก็เศร้า คนรับก็ยิ่งเศร้าเข้าไปใหญ่ แต่คราวนี้มันจะเป็นทั้งคนให้แล้วก็คนรับอะมีความสุข happy ฟังแล้วแบบว่า ถ้าสมมติเราเห็นใครเหนื่อยๆอะแล้วเราให้เพลงเนี้ย อีกคนนึงเขาก็จะรู้ได้ว่าอ๋อไอ้นี่มันเป็นห่วงเรา แต่มันก็คงไม่กล้าถามว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้อีกคนนึงกล้ามาเปิดใจกับเรามากขึ้นก็ได้ ว่าแบบเขาเป็นอะไรอยากเล่าอะไรเงี้ย มันก็ใกล้จะปีใหม่เนาะ แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องเคลียร์ใจอะสำหรับให้มันผ่านไปในปีนี้อะไรที่มันไม่โอเค แล้วก็เริ่มปีหน้ารู้สึกว่าเพลงก็อาจจะเป็นเพลงที่ใครที่กำลังรู้สึกว่าคนข้างๆ เรากำลังมีปัญหาเหนื่อยไหมแต่แทนที่เราจะต้องไปถามเขาว่าเหนื่อยไหมเขาคงไม่อยากพูดอะไรอะไรเงี้ยก็เอาเพลงนี้เป็นให้เขาได้ว่าเป็นของขวัญเป็นตัวแทนเราว่าแบบว่าเราห่วงนะอะไรเงี้ยค่ะ ง่ายๆเนาะแล้วก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะคะ มีอะไรก็เข้าไปดูในแพรวคณิตกุลใน Instagram ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมให้ทำด้วยกันค่ะ แค่หลับตาหยุดพัก
เสียงใสเหมือนเดิมเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เนอะแล้วก็หน้าเด็กเหมือนเดิมด้วยแพรวคณิตกุลนะฮะโอ้เมื่อกี้ร้องก็แบบว่าตกไปอยู่ในภวังค์เลยอ่ะลองไปฟังลองไปดู
ถูกต้อง <laughs> อืม
MV เพลงนี้กันดูนะครับที่เราฉายให้ดูเป็นตัวอย่างนี้นะครับเข้าไปดูกันได้ที่
ค่ะ
YouTube Seeker Music ครับกับเพลงระบายครับ
ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณซีชัปวีนะคะจะพาไปชมงานสัปดาห์ดิจิทัลค่ะงานใหญ่ด้านเทคโนโลยีของสปป.ลาวเลยนะคะในงานจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามพร้อมกันค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน
เครื่องสำอางบีเอสซี
คุณผู้ชมคะวันนี้ซีตื่นเต้นมากนะคะ อากาศดีๆแบบนี้ก็พร้อมเปิดรับโอกาสที่ดีๆค่ะ เนื่องจาก Daily C3 นะคะ โดยที่ซีได้รับเชิญมาที่วันนี้ประเทศเพื่อนบ้าน ตอนนี้ซีอยู่ที่ประเทศลาวนะคะ มาร่วมงานลาว Digital Week หลายๆคนอาจจะสงสัยเหมือนซีว่าที่ประเทศลาวเนี่ยเขามีเทคโนโลยียังไง บริษัทสตาร์ทอัพเขาเป็นยังไง รวมไปถึง Ecosystem ในประเทศนี้ พร้อมกับการลงทุนทางด้านเทคโนโลยีมากน้อยแค่ไหน วันนี้เดี๋ยวซีจะพามาบุกงานนี้กันค่ะ
ล้ำมิใช่น้อยนะคะสำหรับลาว Digital Week จัดขึ้นเป็นครั้งแรกเลยที่กรุงเวียงจันทน์หอประชุมแห่งชาติของเขา ในงานก็มีบริษัทต่างๆ อย่างน่าสนใจ ส่วนใหญ่สุดก็เป็นการโชว์เทคโนโลยีโทรคมนาคม จากผู้ให้บริการรายใหญ่ของลาวขนทัพเทคโนโลยี 5G ทั้งเรื่องเครือข่าย แพลตฟอร์มการสื่อสาร รวมไปถึงระบบนิเวศต่างๆ ให้ชีวิตสบายขึ้น ที่น่าสนใจก็คือการประยุกต์ใช้คลื่นความถี่ 2G 3G 4.5G และ 5G ให้ตรงกับความต้องการของคนในแต่ละพื้นที่ในประเทศลาว ส่วนสตาร์ทอัพลาวเองก็น่าสนใจหลายมุมค่ะ ตั้งแต่แพลตฟอร์มการจอง โลจิสติก บัญชี ตัวช่วยด้านการตลาดอย่างการดึงคอมเมนต์ live commerce ระบบบริหารจัดการด้านการเกษตร คนไทยเองก็มีไปลงทุนอยู่หลายบริษัท อย่าง Mandala AI นี่ก็ของคนไทยนะคะ เป็นเครื่องมือวิเคราะห์การตลาดด้วยระบบ Data AI โลก